ช่องนี้เต็มไปด้วยสาระและไม่มีสาระฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นงนุชเพื่อนไอทีนะครับผม หลายวันแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาทำคลิปสื่อการเรียนการสอนให้กับเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็ติดภารกิจมากมายนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ สื่อการเรียนการสอนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Repeat Sound ใน Audacity นะครับ เกี่ยวกับ Audacity ก็ถือซะว่าตอนนี้เป็นตอนพิเศษกันแล้วกันนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมนะครับ ก็ขออธิบายสักนิดนึงนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย Repeat Sound คืออะไรครับ Repeat Sound ก็หมายถึงว่า กรณีที่เพื่อนๆจะทำคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ย คลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอนหรือคลิปวิดีโออะไรก็ตามแต่เนี่ย ในระหว่างที่วิดีโอเขาเล่นอยู่ครับ คืออยากให้เพลงที่เรานำมาประกอบเนี่ย มันต่อเนื่องกันนะครับ บางครั้งบางทีเราก็ไม่อาจทราบได้ว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ย เพลงที่ประกอบคลิปเนี่ย เขาจะเล่นยาวประมาณกี่นาที อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไม่อาจทราบได้ทำยังไงนะครับ มีอะไรทำได้บ้างนะครับ จริงๆก็ทำได้หลายโปรแกรมนะครับ ทำได้หลายโปรแกรมเลย ไม่ว่าจะเป็น SoundForge หรือว่า Audacity หรือโปรแกรมอื่นๆ ที่เพื่อนๆสามารถนำซาวหรือนำเพลงที่จะเอาไปประกอบคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยให้เล่นต่อเนื่องกันนะครับ คือในระหว่างที่วิดีโอเขาเล่นอยู่แล้วเพลงมันจบไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะรู้วิธีการใส่นะครับ แต่ไม่รู้การวิธีนำมาทำให้มันต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนทิปง่ายๆนะครับ มาฝากกันนะครับผมสำหรับ Audacity เนี่ยนะครับ จริงๆก็จะใช้ Autoduck ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ถนัดนะครับ หรือว่าใครไม่ถนัด วันนี้ผมก็มีทริปง่ายๆมาฝากกันนะครับ จริงๆการใช้ Autoduck หรือว่าอื่นๆเนี่ยก็ลองย้อนไปฟังคลิปของป๊าป๊าจันทวรได้นะครับ ทั้งหมด 14 บทนะครับ บทแนะนำ Audacity นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอน ง่ายๆนะครับโดยการทำให้ sound มันต่อเนื่องกันโดยการนำมา repeat นะครับผม repeat นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อธิบายก็เยอะแล้วนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ Windows 11 NVDA และ PPA ตาทิพย์นะครับ โอเค พร้อมแล้วครับ ก็ไป repeat sound บน Audacity กันเลยนะครับ ก็กด Windows M มานะครับ
Desktop Studio 30
หลังจากนั้นก็กดตัว A มาหา Audacity ของเพื่อนๆเลยนะครับ
Audacity 30 of 56
นี่ครับ เจอแล้วก็ Enter ไปเลยนะครับ
Desktop Audacity 30 of 56 Audacity Tabulable
โอเคในเมื่อ Audacity ขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนวิธีไปนำไฟล์นะครับ อันนี้ผมขอไม่แนะนำนะครับ ก็ลองย้อนไปฟังคลิปของป้าป๊าจันถาวรได้นะครับ ก็ผมก็จะไปเอาไฟล์หรือไฟล์เพลงหรือ sound ที่เรานำประกอบคลิป YouTube เนี่ย มา repeat ให้ sound มันต่อเนื่องกันเนี่ยครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ส่วนผมก็จะลองไปหาของผมดูนะครับ ตามมาเลยนะครับ
C B F D ไฟโคนไฟโคน combo box โค E folder header คำโค้ดแอนโนดัมบีด mp โค้ดแอนโนดัมคำแอนโนดัมเดซี่ดุซิฟาบิไฮซินโอเอฟดุโบเลสมีมิวสิก2 mp 3 7 off
สมมติว่าผมจะเอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็กด enter เข้าไปเลยนะครับ
มีมิวสิก2ไทยไทย1มีมิวสิก2 4
มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกด Home มาหนึ่งครั้งนะครับ และกด Space Bar ฟังดูนะครับโอเค อันนี้ก็พอเป็นน้ำจิ้มก่อนกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ได้ทำการ repeat ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเพื่อนๆในการ repeat sound นะครับทำยังไงนะครับ ในเมื่อเราได้ไฟล์เพลงหรือไฟล์ sound เพลงประกอบคลิปเนี่ย ที่เราต้องการแล้วนะครับทำยังไงนะครับ ตามมาเลยนะครับ โดยการกด Alternate C นะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วกดตัว C C Charlie นะครับผม
P G P
แล้วก็กดตัว R นะครับ R Romeo นะครับ
R R
มาหาคำว่า repeat นะครับ
R repeat R
โอเค ในเมื่อเพื่อนๆเจอ repeat แล้วนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ถ้า enter เข้าไปตรงคำว่า repeat แล้ว ถ้าเขาขึ้น no audio file ให้กด Ctrl A มา แล้วก็กด Alternate C เพื่อมาหาคำว่า repeat ใหม่นะครับ อย่างกรณีของผม สมมติว่าผมเจอคำว่า repeat แล้วนะครับ ผมก็จะลอง enter ไปนะครับปึ๊บ
No audio selected dialog select the audio for repeat to use เปิด for example Control 5 to select all ปิดพันพาเกนจุดโอเค button
โอเคให้เขาไปเลยนะครับ
มี music 2 type view table
ทีนี้ทำอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมให้กด Ctrl A นะครับ หรือว่ากดคลุมดำมานะครับ กด Ctrl A นะครับ
Select all
ให้เขา select ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็กดเหมือนเดิมนะครับ กด Alternate C นะครับ Alternate C ปึ๊บ
P Major P
แล้วก็มาหาคำว่า repeat เหมือนเดิมนะครับ กดตัว R R Romeo นะครับ
R R
ยังไม่ใช่นะครับ กดมา
R repeat R
เจอคำว่า repeat แล้วก็ลอง enter ดูนะครับ เชื่อ 100% ฮะ อันนี้ต้องได้แน่ๆนะครับ ถ้าใครขึ้นลักษณะเดียวกับผมนะครับ กด enter เข้าไปเลยนะครับ
Repeat dialog current selection colon 00 H 01 M 4 4 6.815 U selection colon 00 H 07 M 07.259 S number of repeat to colon edit all N selected 3
ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆ เขาจะให้ใส่ตัวเลขนะครับ ใส่ตัวเลขทำไมต้องใส่ตัวเลขด้วยครับ คือเราจะใส่ตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้ เริ่มจาก1 2 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะให้เพลงประกอบคลิป YouTube ของเราเนี่ย เล่นได้ต่อเนื่องได้ยาวนานนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใส่เท่าไหร่ จะให้เขาเล่นประมาณกี่รอบนะครับ ก็ลองใส่ตัวเลขแล้วก็ลองนับเลขดูนะครับ นับรอบที่เขาเล่นดูนะครับ เขาจะเล่นติดกันประมาณกี่รอบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวเลขดูนะครับ เลขที่เหลือก็ล
Brand select
บทิ้งไปเลยนะครับ ผมจะใส่ประมาณ2นะครับ
2
ในเมื่อเราใส่ตัวเลขที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็กด enter ไปเลยนะครับ
มี music 2 type view table 1มี music 2 selected
ได้แล้วนะครับ ได้แล้วเพื่อความมั่นใจนะครับ ตรวจความเรียบร้อยก็คือกด Home 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กด Space Bar ฟังนะครับโอเค ผมขอเป็นรอบเดียวก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ขอสาธิตในการนับรอบให้เพื่อนๆได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองฟังคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะครับ แล้วก็ลองใส่จำนวนตัวเลขดูนะครับว่า เขาจะเล่นให้เพื่อนๆสักกี่รอบกันนะครับ แล้วก็ไปลองนับเอาเองนะครับ อยากให้เขาเล่น วนลูปไปกี่รอบนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องนงนุชเพื่อนไอทีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ